ใช่ครับ
มึงอยากได้ดำมึงอยากได้ขาวมึงไม่เอาเทาอะอยู่ตรงกลางเลยไม่มีปัญหา
อันนี้มันไม่หาพี่ถ้าใส่สีขาวใส่ได้ครับ
ได้
แต่ถ้าเป็นข้อตกลงไว้ก่อน คือมันต้องพูดก่อนว่าบอกทุกแกงไว้
ครับครับพี่โทนี่
ตรงกลาง
เขาเหมือนแบบว่าหงุดหงิดอะถ้าสมมติว่าเขาไม่มีอะไรทำเขาจะกระทืบแก๊งสูทขาวเขากระทืบเลย
ใช่เหรอ
อันนี้คือข้อตกลงของการใส่ชุดขาวครับ เราไม่ห้ามว่าใส่ไม่ใส่
ดีว่ะ
ไม่มึง
น่าจะรอได้อยู่มั้งพี่เพราะอนาคต
มึงอยากได้ดำใช่ไหมมึงอยากได้ขาวใช่ไหมมึงไม่เอาเทาไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปลาคาร์ฟอีกครึ่งหนึ่งของมึงอะ
แต่เลี้ยวมันแข็งนะจูนยังไงมันเลี้ยวมันก็แข็งว่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาเล่นฮาวาโล
สูบพี่นุก
ไอ้จอยบอลดับ
มันไม่กล้ามีกูมันไม่กล้า
เฮ้ยบอล
ครับพี่เกียร์
นี่ไงลองถามพี่เกียร์ดูดิ
พี่เกียร์
ว่าไง
มาแล้ว
เกียร์ครับ
ที่พาวมันลอยมาเลย
ขอคุยด้วยหน่อยดิพี่นี่
อะไรอ่ะ
คือตอนเนี้ยผมอ่ะ
ไม่อยาก
แยกออกมาไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เรื่องเงิน
คุยกันถนนเลยเหรอ
ไม่ใช่เรื่องเงินอยู่แล้ว
อ่ะคุยเรื่อง
ผมมาแยกออกมาทำ
อ่ะว่า
ผมมาแยกออกมาทำแก๊งผมก็คือแก๊งไดมอนด์เฮด
อ่ะรู้อยู่มีคนบอกพี่ละ
โอเคโอเคผมมาสร้างแก๊งผมที่นี่ที่วัดแล้วง่ายจะก้าวข้ามทุกแก๊งอ่ะ ทุกแก๊งที่อยู่ที่เนี่ยสีโลล่าให้ตัวผมอ่ะแต่ตอนเนี้ย NTR เขาแบบไม่ให้สีดำพวกผมโอเคผมก็เลยอยากจะแบบมาถามพี่เกียร์ว่าขอใช้สีขาวได้ไหม
เอ้าเหี้ยมึงจะสีโลล่ามึงยังไม่มีสูตรใช้ไอ้เหี้ยนี่
ใช่นั่นแหละพี่ยังไม่รู้เลยจะเอาสีอะไรเนี่ย
สีขาวไม่น่าแต่คือเอาง่ายๆถ้าขาวเกิน50ไม่น่าให้ครับ
ไม่พี่แบบครึ่งหนึ่งมันเป็นลายปลาคาร์ฟอยู่แล้วลายไดมอนด์เฮดอ่ะแต่มันขาวแค่ครึ่งหนึ่งอ่ะพี่
ครึ่งหนึ่งหรอต้องรอพี่เฉินปะแต่สำหรับพี่ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะแต่อยากให้แบบสีขาวมันไม่ได้ขาวขนาดนั้นอะ
ครึ่งหนึ่งพี่ผมว่าน่าจะครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไม่เอาเทาอะเทาไม่น่ามีปัญหาเลยนะ
ครับผม
ใส่เสื้อสีขาวเหรอ
ใช่ครับ
มึงอยากได้ดำมึงอยากได้ขาวมึงไม่เอาเทาอะอยู่ตรงกลางเลยไม่มีปัญหา
อันนี้มันไม่หาพี่ถ้าใส่สีขาวใส่ได้ครับ
ได้
แต่ถ้าเป็นข้อตกลงไว้ก่อนถ้าสมมติแก๊งแบบว่าเฉินหงุดหงิดหรือเราไม่ดีอยากกระทืบอ่ะ ก็ยอมรับนะ
เออดิกูบอกให้เขาเป็นอย่างงี้
อันนี้คือข้อตกลงครับคนที่ใส่แก๊งขาว
ไม่เทาอ่ะเอ้ยไอบอลพี่ถามจริงมันไม่เทาวะ
คือมันต้องพูดก่อนว่าบอกทุกแก๊งไว้
ครับครับพี่โทนี่
ตรงกลาง
เขาเหมือนแบบว่าหงุดหงิดอะถ้าสมมติว่าเขาไม่มีอะไรทำเขาจะกระทืบแก๊งสูทขาวเขากระทืบเลย
ใช่เหรอ
อันนี้คือข้อตกลงของการใส่ชุดขาวครับ เราไม่ห้ามว่าใส่ไม่ใส่
ดีว่ะ
ไม่มึง
น่าจะรอได้อยู่มั้งพี่เพราะอนาคต
มึงอยากได้ดำใช่ไหมมึงอยากได้ขาวใช่ไหมมึงไม่เอาเทาไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปลาคาร์ฟอีกครึ่งหนึ่งของมึงอะ
เทามันไม่เฟี้ยวเลยพี่ผมอยากได้แม่สีอะ
อ๋ออยากได้แม่สี
ใช่ครับ
น้ำเงินไง
โห
น้ำเงินหนักเลยดิพี่
อยากได้แม่สี
ไม่รู้จะคุยกับใครแล้วอะผมว่าดูไว้น่าจะคุยง่ายสุดแล้วพี่
ถามว่าได้ไหมครึ่งหนึ่งไม่น่ามีปัญหามากหรอกมั้งแต่อย่าโทนี่ว่าไง
ถ้าขาวหมดมัน
ถ้าหมดไม่น่าได้
ขาวแบบไหน
มันครึ่งหนึ่ง
แบบปะ
ครึ่งหนึ่ง
มึงทำมาสัก
ได้เดี๋ยวผมลงทวิต
ลงเลย
แล้วพี่ดูแล้วพี่น่าจะเดาออกแบบแค่เปลี่ยนสีดำ
ไปได้
เก็ตอยู่
มันมีแล้วล่ะ
เฮ้ยบอลสนใจปะ เดิมพันกันหน่อย
วาย
วาโล
เฮ้ย
โอ้โหไอบอลเขาเก่งนะบอล
ไม่เก่ง
ไอบอลมันเอาอยู่แล้วไอบอลมันเอาอยู่แล้ว
ไอบอลเรามีเด็กบอส
ที่พูดราคาให้เพื่อนผมเลยดีกว่า
คนละหมื่นพอก็50,000ไงต่อแมปหนึ่ง
แมปหนึ่ง50,000อ่ะจะได้เล่น
เล่นกัน
ไอบอลมี70-80 ล้าน
แล้วก็ไม่เล่นกันตายอ่ะ
โอ้ยมึงเลิกโม้สิไอสัตว์ไป
ไอบอลมึงฟังกู มึงเก็บเงินไว้เพื่อน
5,000ก็ได้เอา
ไม่พวกกูไม่ได้เก่งไงเฮียพวกกูไม่ได้เก่ง
โอ้โห พูดแบบได้
เอาจริงเอามีน้องๆด้วยไม่ได้มีแบบพี่เฉินก็ไม่อยู่พี่หลงก็ไม่เล่น
ใช่เล่นเอาแบบค้า
ไม่เล่นเลย
แก๊งมาเล่นอยากเล่น
ค้ามาไม่ได้แบบว่าเอามากันแบบโอ้โหยกมาขนาดนั้น
ไอ้ตั้มแล้วมึงตัวแข่งเก่าได้ดิ
ไอ้ตั้มเนี่ย
กลัวตัวแข่งของปลอมของเขา
มันไม่ได้ยินหรือเปล่า
มันน่าจะพับดีป่ะแบบเอารูปอยู่
ของเขามัน
ไม่เปิดหรือว่าพับไม่เปิดพับจะได้ยินเสียงไหม
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะ ไม่รู้อ่ะมันได้ยิน
ผมมาละ
มันได้ยินป่ะก่อนหน้านี้มันได้ยินป่ะ
พี่ไม่ได้ยินหรอป่ะผมไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยิน
ตอนไม่เปิดพับแล้วเปิดได้ยินเสียงไหมอ่ะ
คือพี่อ่ะมึงลง
เห็นไหมรูปในทวิตนั่นอ่ะ
นี่มันสีดำเลยนะ
โอ้ยเหี้ย
ไม่ก็ ข้างหน้ามันเป็นแบบปลาคาร์ฟอ่ะ มันแถบหน้าด้วยพี่แต่ข้างหลังมันเป็นดำอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูด้านหน้า
แล้วนี่มันขาวกูดูผิดรูปเหรอ
ไม่หมายถึงให้พวกกูให้หมายถึงเปลี่ยนเป็นสีขาวใช่ไหมตรงเนี้ย จากดำอ่ะเปลี่ยนเป็นขาวใช่ไหม
มันเปิดให้ผมได้ยินพวกพี่เวลาพับจอ
มันทำได้มันทำได้นี่เดี๋ยวพวกกูสอนเอามา
เปิด setting มา
เปิด setting
เปิด setting มาก่อน
มึงฟังอย่างเดียวมึงฟังอย่างเดียว
เปิด setting ปุ๊บแล้วเข้า audio
ครับ
แล้วก็เห็นไอ อันเกือบล่างสุดป่ะไอโฟกัส
อ๋อ mute อะไรเนี่ยนะ
mute เป็น off
โอเคผมปรับเป็น off แล้ว
จบละแค่นั้นแหละมึงพับเลยมึงพับเลย
ได้ยิน
ชิวๆเลยได้ยินไหมได้ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล มึงต้องพับกลับมาด้วยนะถ้ามึงจะพูด
กลับมาพูดด้วยนะไอ้สัตว์
โอเคพี่ได้ยิน
จบไอ้เหี้ย ขอบคุณครับ
ไอบอลพี่เกียร์ท้าวาโลบอล
ไม่ได้ท้าถามว่าเล่นกันไหมแบบขำๆหมื่นเดียวคนละหมื่น หมื่นเดียวไม่ได้เยอะป่ะมึงเล่นในเฮียมึงเล่น easy ตาหนึ่ง50,000 ไม่ถึงนาทีอันนี้เล่นกันตั้งนาน
กูนะไอบอล มีคนเคยไปให้เขาแบบพับจีอยู่
ไอบอลฟังกู
ไอ้กูได้หมดอยู่แล้วแค่นั้นแหละ
easy มึงยังเข้าได้
บอล
สักหน่อยวะน้องขำ
ๆอย่ากลัวที่จะ
ผมส่งไอเด็กบอสน้องผมลงคนเดียวอ่ะเหลือๆแล้วอ่ะเนี่ยพี่
เฮ้ยใจเย็น
ไม่ไหวพี่ว่าไม่ตึง
พี่เกียร์พี่โทนี่ครับ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
แต่พี่เขาน่าจะเคยเห็นสูตรเราที่แฟม
เห็นแล้ว
ใช่
มันก็สูตร Diamond Head original
คือแค่จะแบบดำเป็นขาว
ใช่
get อยู่ get อยู่ get อยู่คือด้านหน้าโอเคแต่ด้านหลังแม่งจะมองยากป่าวะ
เอาเป็นว่าก็อย่างที่พี่บอกแหละว่าเฉินนะบอกแล้วว่า เหมือนว่าสีขาวถ้าสมมติถ้ามีเรื่องอะไรเงี้ยก็ห้ามยอมแพ้ แล้วก็ถ้าสมมติถ้าพวกพี่เหงาหรือแกเหงาอ่ะสีขาวต้องรับการแรงกระแทก
เฮ้ย
โอ้โห
บอลเพื่อนแต่
สำราญ
กูมองว่าเขาคงไม่เลือกที่จะตีเราหรอก
สภาพตัว
หรือไม่เหรอลอง บอลรออีกทีเป็นพรุ่งนี้มาคุยอีกทีเนาะ
รอพี่เฉินมาชัวร์ๆดีกว่าแต่ถามว่าได้ไหมกูว่าน่าจะไม่น่ามีปัญหาเยอะแต่อาจจะให้ เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆเพื่อให้มันดูชัดเจนขึ้น
ให้มัน
เรียกว่าให้มองง่ายขึ้นให้มันมองง่ายขึ้น
ได้
เขาน่าจะให้แหละ
ไม่เคยจะงกเรื่องสีสูท
ใช่เขาไม่ได้งกแล้วแต่ที่มันมีปัญหาคือมันมองลำบากตรงๆเลย เวลาแบบมีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ยมันมองลำบาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้บอลมาคุยอีกทีง่ายกว่าให้เฉินมา
ถ้าได้สีขาวก็ดีแหละ
ตรงกว่า
ว่าแต่ยังไงวาโล55
ตอนไหน
ตอนนี้เลยมาเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เล่นขำๆกันเลย
รวมคนมาเลย
5 คนเนี่ยกูออกไปเลยเนี่ย
ครบ
คนละหมื่นใช่ไหม
คนละหมื่นแมปหนึ่งแมป
เลี้ยงบอลเลี้ยง
กูเลี้ยงเองกูเลี้ยงเองไม่แพ้หรอกเราไม่แพ้หรอกเราไม่แพ้
เอางี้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 บอลฟังนะพี่เฉินไม่เล่นพี่หลงไม่เล่นมีแค่เนี่ย กูกับโทนี่แล้วก็น้องๆเลย
คือสองคนเนี่ยก็ยิงหมดแมปแล้ว
กูบอกเลยจริง
กูเคยไป
เรามีเด็กบอสเรามีเด็ก
โอเคพี่แล้วเราจะติดต่อพี่ไงเนี่ย
นี่ไง
ไปลงคนอ่ะ
คือเอาไงดีวะไอโท
มันมี5 คนใช่ไหมทีมหนึ่งเกมหนึ่ง50,000
คุยดิสมาก็ได้มั้ง
เฮ้ยไอเอางี้มึง add เกมกูมา add ใคร add เป็นปะเกมวาโลอะ
add ไม่เป็น
add เป็น add เป็นปะ
ไม่เดี๋ยว บอลทักไอ้ดิสมาดีกว่า
พิมพ์ง่ายๆเลยในวาโลเข้ามาปุ๊บพิมพ์เลยโซเฟิร์สแล้วก็แฮชแท็ก AA แค่นั้นอะจบเลย
จำได้
ง่ายดิ
ไม่พี่พิมพ์จุดห้องพูดคุยไหม
ได้
โอเคไปเลยไม่ได้พวกกูจะได้ออกเลย
เปลี่ยน TS แล้ว
ซื้อ
ครับเปลี่ยน
แล้วครับ
อ๋อเปลี่ยนแล้ว
โอเคไหมพวกผมออกเลยนะ
ผมพิมพ์จุดไปแล้วส่งชื่อมาเลยครับ
โอเค
ได้ออกเลยออกเลย
เฟิร์สเอ
ไม่ได้โหลดเลยไอ้เหี้ย
ต้องไปบอลในต้องไปบอล
อาจจะไป
บอลจัดทีมมาเลยเจมส์เนาะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวไปไหนพี่
เอางี้
ไอ้
ตอนผมกูด้วย
พี่
ลงได้ไหนลงได้ไหน
เอา
เตะไหมอ่ะเอา
ไอ้เทพพรอยู่ไหนวะ
ไอเทสได้พร
พอดีว่าเฮ้ยรถจะหลุด
เอาปีเตอร์
เว้ยมึงนอด
พอดีว่ามีคนเล่าให้ฟัง
ปีเตอร์มันเล่นแต่ดูลิสนะเว้ย
พี่
มาปีเตอร์เล่นคิวจอยได้ไหนฮะ
เออ
พอไหวอยู่พี่
เอาที่
เอาคิวจอยกัน
ไอพรนะ
ไปเจอใครอ่ะ
หมายถึง
ไอเฮียไดมอนด์เฮดได้ดิมีตัวตึงด้วย
ไม่เดียวกัน
อ๋อ
ให้ผมเล่นนักแข่งมาให้
แล้วแกคุณอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรน้องเราเล่นแค่แก๊งเราเลยล่ะ ถ้าแพ้ก็แค่แก๊งเรา หรอ
ผมไปวอร์มนะ
ใช่
เฮ้ย
เปิดลงเปิดลีกเปิดจอเปิดจอเลยเนี่ย
อย่าซีเรียสนะเว้ยชิวๆนะเว้ย
ตั้ม
ไม่อันนี้ต้องบอกฝั่งพี่มากกว่าว่าเวลาถ้าโดนหนักๆจะซีเรียสไหมแบบไม่ได้ยิงเลยเงี้ย
ไม่พวกกูเล่นชิวพวกกูเล่นชิว
ได้ครับได้
ไม่พวกกูแค่อยากเล่นเพราะว่าแบบว่าเฮ้ยดูแข่งมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบได้อยากได้ feel อะไรเงี้ยอยาก
เอางี้ถ้าพี่เห็นแววผมก็ดึงผมเข้าเอไปแข่งแล้วกัน
อยู่ทีมพี่ได้ไหม
ใช่เหรอไอ้บอลมึงอยากเข้าเหรอ
มีเจที่จบ
รออะไรอ่ะพี่
เจมส์
ใช่เหรอมึงอยาก
ไปทุกคน
เดี๋ยวไอ้มึง
ผมอยากเป็นนักแข่ง
อยากเป็นนักแข่งอะไรพูดดิ
ผมเล่นได้ทุกเกมดิพี่
พีบอกไป
เป็นหมดอ่ะ ไปทุกคนจัดทีมนะพี่5 คนนะ ไปทางนั้นอ่ะไอ้ซันเล่นด้วยไหม
ดีเลย
จะเล่นกับมันไหม
วาโลนะ
ไม่มึงก็จากที่แบบ
มีตัว
มึงต้องมาไอ้ซันมึงต้องมา
แม่มึงเล่นสนุกสนุก
ลาไหล
แล้วกูอ่ะ
พี่สว่างไม่ให้ผมเลยดิ
เล่นกับใครอ่ะ
เล่นกับพวก
เฮ้
ยพี่แล้วอยู่พี่จะมาพูดเหมือนเราสนิทกันแบบเหมือนงอนอ่ะพูดเหมือนแบบแล้วแต่น้องแล้วแต่นะ อยู่ไปทางงอนซะแล้วไปทางงอนซะแล้ว
ไอ้โทนี่ไปวอร์มเถอะ
โอ้ยจริงจังพี่เสียงก็เสีย
ถ้าผมบอก
ไปก่อนละ คนดูมันหนุกๆครับอย่าซีเรียสนะมั้ย
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.